วันนี้จะเสิร์ฟผิดไหมวันนี้จะจดวันนี้จะลงบินผิดไหมวันนี้นะ
ไม่ผิดครับวันนี้อยู่โต๊ะ V2 ครับ
เออโอเค พี่ลืมสิบาทจองตัวมามานั่งมานั่ง เชิญเลยครับ ภาพบรรยากาศพี่น้องกินข้าวก่อนเหตุงาน
แล้วกินมิจะแล้วดี
อีหลีไก่ย่างกระดับไก่ย่าง800ดาว
ไก่หมุนละมุนลิ้นคือแซ่บมาก
ในทีมงานเด็กเสิร์ฟพี่น้อง เด็กเสิร์ฟพรีเมียมซีท คัดแล้วคัดอีกคัดจากเขาไม่เอา
รอจะเริ่มจากกระทั่งของมัน
อีหลี
รอตั้งแต่กาดแล้วครับ
มึงมีกระรอบ่
มึงมีปะคะ
พี่น้อง ข่อยคัดเด้อข่อยคัดทุเรียนเกรดเอเด้อพี่น้อง อันนี้กินข้าวก่อนเฮ็ดงานพี่น้อง กินออกกล่องคือจังบอดกินนี่เห็นบอ หายใจเขาก็ต้องเห็นในกล่องตลอดเวลา คนอะไรขนาดตักข้าวยังหล่อเขามีเข้ามาครับตอนนี้คนดู10,000 คนนี่ เสียดายลูกชายพูดไทยไม่ได้พะนะโอ้เสียดายเนาะ อันนี้เด็กเสิร์ฟเบื้องต้นมีแต่คนรอ เขาบอกเลยมีแต่คนรอ อันนี้ก็ร้อนนี่ ร้อยดื่ม กี่โต๊ะเด็กสะดวกกี่โต๊ะนี่ เบ็ดเสร็จแล้ว final ป้า38 โต๊ะหรอ วันนี้ลูกค้า request มาว่าจะนั่งอยู่ข้างนอกเพราะตั้งครรภ์อยู่สามีให้มาเที่ยวแต่ว่าซื้อดื่มได้แต่ต้องซื้ออยู่ข้างนอกพะนะ ซื้อดื่มได้ผัวบอกว่ามีเงินให้100,000มาเที่ยวมื้อนี้ แต่ว่าให้นั่งอยู่ข้างนอกเพราะท้องไม่อยากเสียงดัง อันนี้อะไรนี่ อยู่ทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่เขาขายกล้องนั่นกล้องนี่ก็อยู่น้ำเขาตลอดเวลา แอดมินกาแฟนลิตะแบน ตั้งแต่เริ่มต้น รู้จักสูตรดีเป็นอย่างดี เหตุง่ายมันสมเงินเดือนหาเมืองด้วยน้ำตาลเอ้ย หัวรอง จ่ายแพงกว่ามูลน่ะนะ เงินเดือนหาเมืองหกหมื่นน่ะนะ ดอกไม้ช่อเนี่ยเอาไปให้แน่เป็นเมียนนะ เอาไปมึง อันนี้กำลัง ใครได้ตัววีวันนี้นี่ ป๊าด ล็อกเบอร์ไหมนี่
ไม่ครับ จับสองรอบผมได้เบอร์7สองรอบ
ที่ อันนี้บอกครับ1 2 3 7คนใช่ไหม อันนี้คือชมหน้าของผู้ที่เฝ้าโตบีค่ำคืนนี้นะฮะ เอาไม่ต้องพัวรอเนี่ยงง
ก็ยืน
เอ้า ฉันดูเธอ ในเพจร้านอยู่ใช่ไหม
เอ็นซี
เด็กเสือยังมารอเถอะ
อันนี้
เสือสิบหาเมื่อไปเป็นโหดโลด
ไอเนซี่
พี่น้องอีหลี หุ่นเราก็ดีความได้ เห็นสิ บ่เห็นจะหูจากที่ท่วงที เดี๋ยววันนี้จะมีโชว์จากเด็กเสิร์ฟนะ <laughs> นี่นะครับรอติดตาม ว้าว99แต่ละเสร็จแล้วเหรอเอาคนละคนเลยนะนี่ ป๊าดพี่น้อง คอยตื่น เอาปิดให้มันตรงก่อนให้เบอร์หน่อยก็ได้มันคือเป็นงอๆเอาไหมเออ เอาไหมเออติดไหม ติดมันตรงๆ มาเพิ่งมาใช่ไหมนี่ใช่ไหมใช่ไหมเพิ่งมาวันแรกใช่ไหมนี่ เอาตี ฉันก็จะตัดร้านเธออะไรเอา จำหน้าไม่ได้เชื่อไหม เอาจะบันทดลองก็มาเหรอสวรรค์อ่ะ24 5มาได้มาไหม อ๋อ ก็วันแรกถือว่าวันแรกเนาะ สัมภาษณ์บอลไม่อยู่ ไม่ได้เจอเขาบอลไม่ดูไม่เคยเห็นหน้าแต่ว่าตอนเจอเหรอ เอาเหรอวะ
มีวันอีกวันหนึ่งหรือเปล่า
เอาเหรอเริ่มบ้าละ
อีกวันหนึ่ง
อันนี้คือแบบป้าแต่งหน้าขึ้นมาแบบอีกคนละคนเลยแหม
ขึ้นมา
เต็มแล้วจ้า
ในกล้องว่าหล่อแล้วตัวจริงหล่อกว่านะทุกคน
เสริมกลม
แมนแต่ว่า
เสริมเป็นที่ตัวมาก
ตอนนี้จองกลางหมดแล้ว
เนี่ย
เซฟแบบว่า
เลขสวยด้วยนะ
เซฟแม่ขอนแก่น
คือเลขสวยด้วยนะ
เจ้าแม่ตัวแม่ขอนแก่น
แนะนำตัวไปหรือยังเนี่ย
ป้าลูกกระเดือกว่าไงเลย
ชื่อกล้อง
ชื่อกล้องอ๋อ เอาคุยไอซีหน่อยเร็ววันนี้เบอร์99
เบอร์ 99 นะครับฝากด้วยนะครับที่ฟินครับ
เป็นคนจังหวัดไหนอ่ะ
คนอุดรครับผม
เอาเหรอ
ใช่ครับ
อุดรเขาหน้าตาดีเนาะ
เดอะเลยเพราะบอสก็เป็นคน
อุดรเขาหน้าตาดีพี่น้องเบอร์ที่ละ
บอสก็เป็นคนอุดรแล้วคนอุดรไหมนี่คนอุดรไหมคะ
เราเป็นคนขอนแก่นแล้ว
อ๋อเหรอ
กรีดเขาจากมาเราก็เป็นคนขอนแก่น
อ๋อ
แต่ว่าสุดท้ายเราเป็นอุดรเหมือนเดิม
อ๋อ
อายุเท่าไหร่
อายุ 22 ครับผม
22 ปีปกติเคยทำห้องมาก่อนไหม
ใช่ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกหรอ
ใช่ครับ
ทำได้ไหมนี่เขินไหมนี่
เขินครับนิดหน่อยฝากด้วยนะครับ
แต่ว่าเสียดอกอันซุ่มเขินๆเนี่ยย่าลงโตเนี่ยก็สิ แต่ว่าดื่มเป็นอยู่เนาะดื่มเก่งอยู่เนาะ
ได้ครับ
โอเครอติดตามนะครับกับ F99 นะครับ
99ครับ
ใหญ่มันงอนะมันขึ้นมาเป็นมันงอขวานะแมทธิว99เขางอขวาเฮ้ยเขางอซ้าย
ว้าย เขาเบี่ยงทางซ้ายแล้ว
เขาเบี่ยงซ้ายเออ เบี่ยงซ้าย อันนี้เป็นหน้าที่ของโซนบาร์น้ำนะครับพี่น้องโซนบาร์น้ำ บาร์น้ำก็จะเตรียมความพร้อม เมื่อคืนนี้กลับกี่โมงเนี่ยหมูกระทะนี่ อะไร
ไอ้เราเป็นเมื่อเช้า
ไลฟ์สดนะนี่ โอเคยังกินยายัง กินก่อน ไอ้ม็อกซี่ไหม
เขาบอกว่ามันดีกว่า
อ่ะกิน เลยกินเดี๋ยวนี้เร็วๆเธอกินข้าวยัง
ยัง
เธอทำเป็นอะไรนะ
จะไปกินก่อนแต่แม่แซมบอกว่าแม่โค
กินข้าวไปกินข้าวก่อนต้องกินลงกินยาลง
แม่แซมบอกว่าแม่โคมารอคุยนี่ เดี๋ยวไปคุยกับแม่โค
ก็กินก่อนไหม
เดี๋ยวกินยาก่อน
แมคโครก็ไม่เป็นไรเรากินก่อนน่าจะเป็นน้าอื่น เพื่อการคอยทำงานหนักหลายพี่น้องใส่งานหนักหลาย บาน้ำกัน ตั้งไหนนี่พอมานี่ห้องมานี่พอไหมนี่วันนี้
พร้อมครับ เชิญเพื่อนๆมาเที่ยวที่ฟินคลับนะครับ เปิดแล้วนะ วันที่1 เมษายนนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
หุ้ยหนุ่มขอนแก่นเขาบอกดีไป หนุ่มขอนแก่นเขาพูดดีนะ อันนี้ก็เทิงเรียนเทิงทำงานพี่น้องจะไปขยันครับซะ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับแล้วชมบรรยากาศวันนี้น้องๆหนุ่มโฮสมาใหม่เยอะมาก น้องๆโฮสมาใหม่หลายแห้ง มาเป็นแบบวันนี้50-60 ชีวิต กินยากี่ตัวนี่กินครบไหมนี่ ข่อยย่างถามแล้วเพื่อการข่อยกินยาไปพยายามรับยารับปวง ยารับปวง กินข้าวแล้วบ่ในสามคนนี้หน่อย คือไปกิน
ข้าวหมด
เอาจริงเหรอ
ถึงเวลาปุ๊บ
อ๋อโอเคน่าสงสารมากเขาเจ้าหมดพี่นุ่มเขาเจ้าเขาหมดเขาเหนียวเขาเบื่อเตี๋ย เขาเหนียวเขาหมดเตี๋ย
มันจะเป็นถุงต่างหากนะ
ไปดูให้น้องหน่อยไปดูให้น้องหน่อย น้องให้โจโลอยู่นี่น้อง
ได้แล้ว
เออ มาส่องตัวนี้ก่อนเอา เขากำลังกินข้าวเสียมาส่องเขาพี่น้องคอยอะไร
อร่อยครับ
บอสมีบอสเป็นอย่างนี้แหละบอสเป็นคนชอบวุ่นวายตอนคนกินข้าว บอสกินแล้วกินเลยป๊าด แต่เราคนมีแต่จานไงผู้นั้นไหมคือจานหน่อยถ้าอิ่มบนนั้น แล้วกินแอบเบลแห้ง
ไม่รอแต่ห่อกลับครับ
โอ้ยเป็นโฮสไป คารมดีไหนไปเป็นโฮสไป ไม่หล่อแต่ห่อกลับพนะ
เตรียมห่อกลับแล้ว
อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดเด้อราคา129 บาทรับชมบรรยากาศคืนนี้ Grand Opening นะครับผม EP พิเศษนะครับสำหรับของผู้ยันฟินแลนด์ที่เพจโตเกียวมิวสิกจ้า กลุ่มปิดน้องๆ กลุ่มปิดน้องหรือกลุ่มปิด EP กลุ่มปิดน้องจ้า ตอนร้านเปิดจริงๆแล้วนะทีมงานเราห้ามนั่งหน้าร้านเลยนะทุกคนเลยนะเพราะมันลูกค้าเขาจะนั่งลูกค้าเขาไม่กล้าเข้าด้วย อันนี้ตัวไม่ต้องเนาะนอกนั้นไม่ให้นั่งถ้าไม่เปิดบิน
สามมาม่าแล้ววันนี้
อันนี้มาม่าต้มนานเลยนี่ ต้มนานแล้วเหรอ
เขา สามสไตล์ อันนี้เหยา
ลูกค้าแบบลูกค้าดีลูกค้าคนหลักคนใหญ่
ไม่
ตอนเรา
อาจจะเป็นชุดคู่บอสวันนี้ก็ได้ เพราะชุดเหมือนกันเลยวันนี้
เดินตามบอสนะ
ใช่
บริการ
บอดี้การ์ด
เขาบอกว่าจองเบอร์80นะคะ
กุ๊ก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 กุ้งอุ้ย sorry I'm sorry ขนาดนี้เหรอ หนุ่มจีน
หล่อมาก
เทา
แต่งหน้าแล้วหล่อมาก
เป็นตายแม่
เป็นตาอยู่
ซิกแพคเขาว่าสันเด้อ
ไหนซิกแพค
ปาด แม่เนาะเขามีหลอกดื่มเหรอแม่30ดื่มเหรอเมื่อนี่เขาไปเขาเย็นอะไรกันเลยตัว30ดื่มคือแบบว่าอยู่โต๊ะตลอดไม่ใช่เหรอแม่
แต่ว่าวันนี้เหมือนไม่มี
อ๋อไม่มีใช่ไหม
ตอนที่ดื่มลงได้แต่รอบต่อไปกูก็ต้องอีก
อ๋อว่าเป็นวันแรก
เป็นวัน grand opening
Grand Opening
รอบละ30 180ดื่มเลยเหรอคะวันนี้ จะทำเงินแสนเลยเหรอคะ
อุ้ยปวดเลย200ดื่มมาแล้ว เอาอะไรพันแล้ววันนี้ ตีไหมคนนี้ตีไหมคนนี้
จีนมากจีน
โอ้ยแสบตา
แต่อยากเลิกต้องมาที่ฟินครับ
เบอร์จำเบอร์นี้ไว้นะครับ อันนี้เริ่มผมแล้วเนาะ วันนี้คุณจะอยู่ที่นี่ไหมครับคุณจะมา ต่อไหมวันนี้ หรือรีบกลับกันเลยเหรอ เฝ้ากลับมานี่ โอ้ยฟังตลอดงง อะไรนะ ก็เลยบริดื่มบริดิ่งบอก อ๋อคนนี้เหรอที่อยู่บนโปสเตอร์คนนี้เหรอ คนนี้ที่อยู่บนโปสเตอร์เหรอ
ตอนนี้หนูกำลังเอาโทรศัพท์
ทำไมคุณได้ขึ้นโปสเตอร์ร้านเลยอ่ะ คือเพราะอะไร เออเกิดอะไรขึ้นเขาขึ้นรูปภาพผิดหรือเปล่า
พี่เอ็มเขาชาร์จให้หน่อยไฟไหนก็ได้ ไม่นี่
มวนกรุบพี่หยอนเด้อ คอยเมื่อยยางหรอกคอยกูคานยางหรอกคอยจะไปแล้ว
หวานเด้อ
มัดรวมกันมาเลยนะ
อะไรนะไม่แซมจะเลือกแต่งหน้า
มัดรวมมาก็ไม่สู้คนนี้หรอกเสถียรพาน จะมาสู้คนแหง่ดังมาได้หรอก มีแต่เฟสวันนี้เฟสเลยเราบอกวันนี้สดชื่นแน่นอน เพราะแม่เราพี่น้องมันเป็นน้ำเสือผ่าน้ำเสือผ่ามันสดใสคนก็เลยสดใสมันน้ำเสือผ่าเมื่อแรกเขาเป็นจ้า ใครนะจ๊ะ จากใครจ๊ะ
แม่น้องสแตม
อ๋อแม่น้องสแตม
ทางบ้านเขียวมาจองโต๊ะแล้วทานได้เลยค่ะบ้านเขียวตัวนี้นะคะโต๊ะยังว่างนะคะ มีโต๊ะเสริมไหมคะบอสวันนี้
มีจ้า
นะคะ
มีจ้า
เลย
สวัสดีจ้า ขอวนอีกหน่อยเอาต่อยแตกเนาะ
พ่อเฒ่าก็ไม่เฒ่าผมครับเพื่อนเอา
พี่ย้ำมาหน่อย
เอาพ่อย้ำขอมาพ่อ สวัสดีครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครับผม
แม่น้องสแตมแล้วก็ พี่เอิมด้วยนะคะแล้วคุณพ่อด้วยนะครับวันนี้ที่มาแสดงความยินดีถึงแม้จะแวบมาก็ยังมาหาจาก บ้านเลยแต่คุณแม่ต้องหาวันมา
ได้ค่ะ
เราเต้นมาอะไรนะคุณแม่แกก็เต้นเก่งแล้วนะจำได้อยู่
อันนี้จากร้านดอกไม้พอดีมี FC ฝากส่งให้ค่ะ
ครับ FC ฝากส่งให้
คุณกฤษกร พี่กฤษกรอ่ะ หลีกทางเขาเบี้ยนเลยเบี้ยน
ไม่ ยื่นน้ำใจ ผมไม่ได้เอามาน้ำ ว้าว
เห็นไหม
พี่กฎชกรใช่ไหมครับ
ขอบคุณด้วยนะครับพี่กฤษกรเดชศรี Facebook Beauty Salon น่ารักมาก อิสุบัสซามาก
ถ่ายไหม ถ่ายให้น้อง
ให้ครับเดี๋ยวให้ก็ได้ครับผม
เอาไหมมา ขอบคุณนะครับกระเตมหลัก กระเตมไปไหน
มาเด้อครับมาแรงผู้ใดสิมาครับผมบ่เป็นตัวเต็มหรอบ่ครับผม ตัวเต็มยังครับบ่เต็มบ่ครับ ยังว่างอีกเยอะครับผม
เต็มไปอยู่ปากกามา
โอ้คุณร้านเขามาร้าน บ่มีหลงแล้วเพราะว่าเอาดอกไม้มาใส่เรียบร้อย
มากูจะได้เองเป็นไป เอ็นอื่น
เมื่อนั้นคนแข่งตำเอาตำเอา
มึงเราก็เรียนกลับไปเลย
เอาขึ้นรถเลยไปที่ดอกไม้ รถตู้หลังบ้านกูเจอกับมึงไหม ผู้ใดสั่ง
ก็มีหนึ่งไง
เขากินแล้วบ่
เขากินแต่มาแบบเปิดไปหาเราจะมาของหุ่นชมมันจะได้พร้อมไง
เขากินไม่อะไรจ้าเขากินเท่านี้
แล้วนี่แกเป็นคนสั่งเอง
นั่นแหละเพราะว่าเขาอันนี้มาไง
หมูกรอบคั่วเกลือ
ขายบัตรแน่ ได้จักใบแล้ว เขาเบิ้งคักแล้วฉันบอกแล้ว
จำที่กำสด
เขาคือคานเบิ้งแล้วค่ะ ซื้อบัตรแน่วันบัตรในเครื่องทางอยู่
ก็ได้ถ้าได้คาดอกไม้อยู่
จัดรอยแพงบอก แคชเชียร์ทำงานสมเงินเดือนมากกินข้าวกินบนหน้าแคชเชียร์อุ้ย ปีหน้าอายุ22แล้วจะให้ผัวหาผัวให้แล้วนี่ อันนี้บินมือเหรอ
ไม่หมายถึงว่า
กุ๊กกูไหมนี่
ให้พ่อครัวหมดแล้วให้เขาสั่ง
ในเครื่องกดดื่มตรงไหนนี่ มาแล้วบอกไอแพดดื่ม
นี่ไง เครื่อง
อันนี้คือไม่มีอันเดียวป่ะหน้าต่างเนาะอาจจะมีสองอันเนาะ
เดี๋ยวพวกเราได้ดีกันยังไง
กดช่วยกัน
สั่งอะไรก็ได้หมด
น้องบาริต้าเข้าใหม่เหรอ
ใช่ครับผม ผมเพิ่งมาใหม่ครับ
จบงานนี้น่าจะไปเปิดร้านแล้วนะเพราะเธอรู้ทุกอย่างแล้ว
เอาเราก็มาเล่นด้วยกันไงเราไม่ไปเปิดร้านแข่งหรอกเพราะว่า
ก็ลองเปิดแข่งดูสิ
ก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วฟินขับเขา
อ๋อ
อยู่แล้ว
หอมมาพี่น้อง อ๋อเขาจะเขียนชื่อใส่โต๊ะอย่างนี้เหรอ คุณก๋วยเตี๋ยวปะนะ วันนี้มีโชว์จากน้องๆโตเกียวนะครับโชว์เต้นโชว์ร้องนะครับ มีโชว์เต้นโชว์ร้อง คุณน้ำหวาน คุณแบ่งคือจองโต๊ะอะไรคุณแบ่งเป็นผู้ใดวะ คุณแบงค์เยอะมากคุณแบงค์คนเดียว3 โต๊ะ คุณแบงค์คนเดียว3 โต๊ะ คุณแบงค์คนเดียว3 โต๊ะ4 โต๊ะ เราปล่อยโต๊ะกี่โมงนี่4 ทุ่มไม่มาเราปล่อยนะครับ ว้าวนี่เหรอเขาที่อยู่ในโปสเตอร์เหรอ เลยเหรอสวัสดีครับ
มาเตยอะไร
ป๊าด
นี่นะคะ
ผิวพรรณละเอียดงานลูกผู้ดีไหม
กี่เดียววันนี้
เอามา
วันนี้คนที่ขอเปิดที่100 ดื่ม
เกินไปไหมนี่
อ๋อเปิด
มันจะเชิดเกินไป
อ๋อเหรอเอาเปิดปกติเราก็ขั้นต่ำ2 ดื่มแต่ว่าคุณพี่เพิ่งเดินทางมาจากกทม
เอาเหรอมาถึงวันนี้บอก
ใช่
เป็นคนจังหวัดไหนนี่
เป็นคนยะลา
อ๋อเป็นคน
ยะลาดิน
แดนใต้
ดินยะลากับดินขอนแก่นแล้วก็ดินอันเดียวกัน
เอาอันนี้ดินอุดรเหรอนี่ คือเป็นสั้น
เอามันแดดแห้งมือเต่ามือเต่าอันยืนตากแดดไหวนั่งบอล
อ๋อ
ฟ้าดินยะลามาเยือนขอนแก่น
ใช่ นัตตี้มาไทย
ว้าว
มาไทยอะไรนี่มาไทยเยอะหน่อยเร็ว
80มากเขาบอกยะลาคนบ้านฉัน นี่นะคะแค่เบอร์80ก็แค่นี้แล้วนะคะทุกคน
มาทางให้หน่อย โอเคขออนุญาตพูด น้ำ4 3 2ป้าพี่น้อง F อย่างนี้ F80 มาจากไหนครับ ยะลาเหรอแล้วต้องแหลกใต้ไหมนี่
ยะลามันไม่แหลกใต้
เอาดิ
โอเคเอาไหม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 
เอายะลาเขาแหลกเขาไม่พูดใต้เลยพูดอะไรพูดกลางเหรอ
มาลายู
นี่พูดเรื่องกลาง มาลายูนะ
ชื่อฟัง
วันนี้มาเยือนฟินคลับแล้วอยู่ยาวๆกับฟินคลับพี่น้อง ตื่นเต้นวันนี้
สอบถามอยากมีคนอยากทราบ
อ๋อมีประสบการณ์แล้วแสดงว่า รับประกัน
คุณภาพ
รับประกันแน่นอนถึงแน่นอนนะคะ
แนะนำตัวอีกรอบนึงได้ไหมคะแนะนำตัวอีกรอบนึงได้ไหม
น้องฮาร์ดนะครับฟินคลับ เอียงไปสุดที่เอียงไปสุด มอซ้ายเอียงซ้าย
เอียงซ้ายเอียงซ้าย มันเป็นการ จริงๆป้ายอาจจะเป็นการใบ้เล็กๆว่าเอียงทาง
โอเคฝากเลยวันนี้เราฝากที่สื่อเร็ว
ฟังหน่อยค่ะฟังหน่อย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
มาเจอน้องๆกันเยอะๆนะคะ
ขอนแก่นเจอกันนะครับขอนแก่นระเบิดแน่ขอนแก่นพังแน่
พังแน่เว้ย
พี่นา วันนี้เอาขอนแก่นพี่นาไปเลย ให้มันออกข่าวทุกช่อง
ว้าว
ว่าอะไรวะ
สะพานเลยค่ะวันนี้100ดื่มแตกแตกแตก
จองโต๊ะได้เลยนะคะใครจองโต๊ะตัวนี้นะ
จอง F80 แล้วเขาบอก ลูกค้าจองแล้ว
นั่น
ไม่ใช่ ลูกค้าจองแล้ว
ไม่ได้มาจองที่นี่
ใช่ต้องมา
จองออนไลน์ไม่ได้ต้อง
เพราะแต่มีคนถามมาออนไลน์ดื่มเท่าไหร่คะ
เพราะกันหน้าร้าน
เท่าไหร่กันหน้าร้านค่ะ
สู่ออนไลน์เลยพี่น้อง
ใช่ตอนนี้
ท่านเขียวเรียกผมอยากให้โลกพ่อมือข้างบัง มือตลอดหน้า สู้ดื่มออนไลน์ได้เลย
ดื่มออนไลน์ได้เลยนะคะว่าใน TikTok ก็คือถามดื่มออนไลน์มาเยอะมากตอนนี้
ใช่
นะคะ
ไปสว่างสว่างอะไรนะ
ครับผิวสวยผิวนวล
อันนี้ไม่อยากหน้ามันไม่ได้แต่งอะไรนี่
สวัสดี TikTok 300ท่านด้วยค่ะฝากติดตามฟินคลับด้วยนะคะ ช่องใหม่นะคะช่องใหม่นะคะ
อยาก บอสเอากี่ดื่มนะคะวันนี้ถ้าจะให้บอสขึ้นฟอร์
ว่าทำไม
500ตายแล้ว
เรียกราคาไม่ได้ขึ้นไง
แล้วถ้าเกิดว่าได้ขึ้นล่ะ
ก็ขึ้น ว่า500ดื่มไม่มีใครสู้หรอก แค่นี้เรามันแค่นี้
ตัวเล็ก
รีบจองเข้ามานะคะโต๊ะใกล้เต็มแล้วตอนนี้
ยะลาหล่อมาก
จะมาได้มาได้
ได้ยังเต็มไม่เต็มยังไงก็เดี๋ยวค่ะ
ใช่เพราะ เขาอยากตัวเต็มนี่จะมาตัวเต็มเต็มกลับมาได้บ้างมาเดี๋ยวตัวเต็มดอกพี่น้องมาเรื่อยๆนะเต็มไว้ได้กลับมาทั้งหมด
ยังจองโต๊ะ add ไลน์มาได้เลยนะคะ
แต่จองโต๊ะคุณจะชัวร์ไง
ใช่
ชัวร์คือคุณล็อกมงที่นั่งได้เลย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า walk in แล้วก็หา
จัดคนละ10 ดื่มค่ะ
โอ้ยเจ้ากับร่วมตัวกันที่ไหนมันหอนหาร่อยดื่ม
ถ้าถึง500ดื่ม
โอเคนะครับทุกคนขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ไลฟ์สดนะครับกลุ่มปิดนะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องเด้อจุ๊บจุ๊บจับจับจับ
ป๊าด พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก็เป็นตาม่วนแล้วเด้อ เบิ่งส่ำนี้ก็เป็นตาม่วนแล้วจ้า เด็กใหม่มาคือมีแต่ผู้ตะเอาะตะแอะแท้พี่น้อง แม่นแท้คนสุดท้ายที่มาจากยะลานี่แหม เอ้า มาถืกใจแท้บัดทีนี้ บ่ได้ไปมื้อนี้ก็ไปมื้อหน้าก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดก็ต้องมีละมื้อพ่อบ้านเฮาเผลอ ต้องมีมื้อพ่อบ้านเผลอแหละเนาะพี่น้องเนาะ สิหามื้อไปจนได้ละ มื้อใดมื้อหนึ่ง โอ้ย เบิ่งส่ำนี้ก็เป็นตาม่วนแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย มาอิจฉาแท้เนาะ มื้อนี้แม่ผึ้งจั่งใดก็ไปแท้ๆ ละแม่ผึ้งนี่ อิจฉาแม่ผึ้งกับน้องกันเด้ ม่วนๆ เพื่อนนำแหน่เด้อจ้า แม่ผึ้งเอ้ย อิจฉาแฮงเด้ ไปไสก็ได้ไปนี่ แล้วค่อยเจอกันจ้า โอ้ย สะออนแม่ๆ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อจ้า มื้อนี้มีบัตรกลุ่มปิดนะคะ EP พิเศษ EP เปิดร้าน บัตร 129 บาทเหมือนเดิมค่ะ เข้าไป คันผู้ใดบ่ฮู้จักหม่องซื้อติ เข้าไปในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ทักเข้าไปค่ะ ทักเข้าไปปุ๊บจะมีแอดมินเพิ่นแนะนำเนาะ แอดมินเพิ่นแนะนำว่าให้เฮ็ดแบบใดจั่งใด โอนเงินไปไสมาไส มีเลขบัญชีบอกอย่างดีเลยพี่น้อง แล้วเจอกันจ้าคืนนี้ ความม่วนความมันถ่าเฮาอยู่